ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้นะครับผมก็สำหรับค่ำคืนนี้ครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมประจำวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมนะครับก็สำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นวันที่โปรแกรมฟุตบอลเนี่ยน่าสนใจมากนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนครับดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับผมรับรองครับจะได้สิ่งดีๆกลับคืนให้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับก็ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับวันนี้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนครับที่เป็นคอฟุตบอลแล้วยังไม่มีแนวทางดีๆครับหรือใครยังไม่มีทิศทางที่จะไปเนี่ยนะครับก็อยากให้ลองเปิดใจจริงๆนะครับอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับรับรองนะครับสดชื่นแน่นอนนะครับผมทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์ครับหรือใต้เม้นต์คลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้จะเป็นฟุตบอล premierleague ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้คู่แรกนะครับก็เป็นทางด้านสเปอร์นะครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับเบอร์ลี่น้องใหม่นะครับก็สำหรับคู่นี้สเปอร์ครับวันนี้มีความได้เปรียบ 1.25 นะครับคู่นี้แทบไม่ต้องวิเคราะห์เยอะครับคู่นี้ยังไงยังไงก็สเปอร์นะครับและคิดว่าวันนี้สเปอร์เนี่ยน่าจะยิงเกิน2ลูกด้วยนะครับก็สำหรับคู่นี้ครับมองสเปอร์ได้เลยครับและถัดมาครับคู่ที่2นะครับก็เป็นทางด้านไบรตันนะครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับฟูลแลมนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นทางด้านไบรตันนะครับผมวันนี้มีความได้เปรียบ 0.5 นะครับส่วนตัวก็ยังคงมองว่าคู่นี้สูสีคู่ขี้นะครับผมระดับมาตรฐานก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้นะครับก็ส่วนตัวชอบไปทางฟูลแลมซะมากกว่านะครับเพราะคิดว่าโอกาสเสมอคู่นี้สูงมากนะครับก็สำหรับคู่นี้ครับมองพระรองฟูลแลมได้เลยครับถัดมาครับคู่ที่3นะครับผมก็เป็นทางด้านซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็สำหรับคู่นี้ครับกระแสเนี่ยแอบแปลกไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับวันนี้มีความได้เปรียบแค่ปอปาตากลมครับส่วนตัวมองว่ากระแสเนี่ยแปลกจริงครับแต่ถ้าวัดกันดีๆหรือปอนต่อปอนครับก็ยังคงเป็นทางด้านเวสต์แฮมที่ดูดีกว่านะครับก็สำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวมองเวสต์แฮม ได้เลยครับและถัดมาคู่ที่4นะครับผมก็เป็นทางด้านวูฟแฮมตันครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้นะครับก็สำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวนะครับผมมองว่าวันนี้ทางด้านวูฟแฮมตันเนี่ยนะครับผู้เล่นอาจจะไม่พร้อมนะครับเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับวูฟแฮมตันก็ปล่อยนักเตะตัวหลักไปเยอะพอสมควรครับและวันนี้มาเจอกับแมนซิตี้ในนัดแรกเนี่ยคิดว่าเหนื่อยแน่นอนครับและสำหรับแมนซิตี้นะครับวันนี้มองว่า2ลูกครับมีให้เห็นแน่นอนครับก็สำหรับคู่นี้ครับมองแมนซิตี้ได้เลยครับโอเคนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลหน้าช่องที่ผมนำมาฝากกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนครับลองเปิดจิตเปิดใจนะครับผมเปิดประตูบ้านเข้ามาเจอกันในชมรมครับเพราะอย่างน้อยๆนี่คือชมรมเนี่ยฟินกว่าหน้าช่องแน่นอนนะครับผมเพราะว่าหน้าช่องอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆครับที่ผมนำมาฝากนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมและก็ใครที่อยากจะเปิดใจครับก็ทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์ครับหรือใต้เม้นต์คลิปนี้เลยนะครับและเจอกันในชมรมครับ